ก็สวัสดีทุกคนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็สปอยอนิเมะจีนเรื่อง ผู้พิทักษ์วิญญาณตอนที่ 4-5 นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะทางด้านของพระเอกและหมิงเย่ก็ได้หนีมาซ่อนตัวในโกดังแห่งหนึ่ง ซึ่งเจ้าตัวร้ายพวกนั้นก็ได้ตามมาด้วย ตัวของหมิงเย่นั้นเธอก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก พระเอกเลยได้สวมกอดเธอ เพื่อรักษาการบาดเจ็บของเธอ เพราะว่าจิตวิญญาณของพระเอกและหมิงเย่นั้นเชื่อมต่อกัน และเป็นของกันและกัน แต่ถ้าพระเอกมอบพลังของตัวเองให้กับหมิงเย่มากเกินไป ก็จะทำให้พลังของพระเอกนั้นหมดไปเหมือนกัน ทางด้านข้างนอก พวกตัวร้ายพวกนั้นก็ได้ทำลายสิ่งของ เพื่อตามหาตัวของพวกหมิงเย่บังเอิญมีชายขี้เมาคนหนึ่งออกมาและไล่พวกเขาออกไป แต่ว่าตัวร้ายพวกนั้นก็ได้ส่งชายขี้เมาคนนั้นไปคุยกับรากมะม่วง เมื่อพระเอกเห็นอย่างนั้นก็ตกใจ และเผลอทำเสียงดังทำให้พวกนั้นรู้ว่าพระเอกและหมิงเย่อยู่ที่ไหน ในขณะที่พวกมันจะเข้าไปนั้น พระเอกก็ได้ทำการโยนและถีบล้อรถที่กองอยู่ข้างหน้าเขาใส่พวกมัน และพาตัวของหมิงเย่นั้นหนีออกไป แต่พอพวกเขาหนีมาได้สักพัก เจ้าหน้าปลาไหลก็ได้ตามตัวของพวกเขาเจอแต่ได้โจมตีใส่แต่พระเอกและหมิงเย่นั้นก็หลบมันได้อย่างบุดหวิด ทางด้านเจ้าหน้าปลาไหลนั้นก็ถามพระเอกไปนะว่า พวกแกจะไปไหนกันหรอ พระเอกก็ได้ขู่ไปเลยนะว่า นี่แกไม่กลัวพวกฉันหรือไงกันนะฉันมีพลังทั้งแปลงร่าง และหมิงเย่นั้นมีพลังดาบน้ำแข็งนะ ฉันว่าแกควรหนีไปได้แล้วนะ แต่ว่ามันนั้นก็ไม่กลัวเลยสักนิด ได้ยิงพลังหมัดใส่พวกพระเอก แต่ว่า ด้วยบทของตัวละครนะยิงยังไงก็ไม่โดนหรอกนะ และพระเอกก็ได้เข้าไปต่อสู้กับมัน แต่ก็โดนพลังหมัดของมันนั้นอัดเข้าเต็มๆทำให้พระเอกได้รับบาดเจ็บหนักทำให้ตัวของหมิงเย่นั้นโมโห ได้ใช้พลังหลามน้ำแข็งของเธอต่อสู้กับมัน แต่เจ้าหน้าปลาไหลนั้นมันก็ไม่ยอมเหมือนกัน เขาได้ใช้หลามพลังกัญชาของเขาต่อสู้กับเธอเหมือนกัน ต่อสู้กันไปมาสักพักหนึ่ง อาการบาดเจ็บของหมิงเย่นั้นก็หนักขึ้นทำให้ตัวของเธอนั้นพ่ายแพ้ไป ทางด้านของพระเอกก็วิ่งมาหาหมิงเย่ที่ได้รับบาดเจ็บ และจะแก้แค้นให้แก่เธอ แต่ก็โดนเจ้าหน้าปลาไหลนั้นใช้พลัง ถีบพระเอกจนกระเด็นออกไปอีกครั้ง และมันก็ได้ใช้พลังกัญชาของมันเพื่อจับตัวพระเอกลอยขึ้นมา แต่หมิงเย่นั้นก็ได้จับตัวพระเอกไว้ แต่มันก็ได้เตะหมิงเย่ออกไปชนกับต้นไม้ และจัดการกับพระเอกต่อ แต่ว่าพระเอกนั้นก็ได้มีพลังบางอย่างออกมาจากตัวของเขา และทำให้เขาแปลงร่างอีกครั้ง และดูเหมือนว่าครั้งนี้นั้นจะมีพลังมากกว่าครั้งก่อนๆ ทางด้านของหมิงเย่ก็ตกใจที่พระเอกสามารถทำได้ เพราะถ้าจะสามารถทำได้ขนาดนี้นั้นก็ต้องฝึกจิตวิญญาณการต่อสู้อย่างน้อย1 ปี แต่ว่าพระเอกนั้นสามารถทำมันได้เพียงแค่เวลาแค่2 วันเท่านั้น และเจ้าหน้าปลาไหลก็ได้ใช้พลังหมัดของเขาโจมตีไฉหมิงเย่ที่กำลังบาดเจ็บอยู่นั้น แต่ว่าพระเอกก็ได้มาช่วยไว้ทัน เธอได้บอกไปว่าพลังของพระเอกในตอนนี้นั้นสามารถใช้ได้อย่างอิสระ และเจ้าหน้าปลาไหลนั้นก็ใช้พลังหมัดของเขาอีกครั้ง โอ้โห เจ้าหมอเนี่ยมันใช้ได้แค่ท่าเดียวนี่เหรอวะ แต่ว่าพระเอกก็ได้ใช้พลังร่างแยกของเขาเพื่อล่อตาของมันเอาไว้ เจ้าหน้าปลาไหลก็ได้โจมตีใส่ร่างแยกของพระเอกต่อไป แต่ตัวจริงพระเอกนั้นได้หนีไปแล้วทันใดนั่นเอง มันก็โจมตีไปทางด้านหลัง ได้โดนใส่ผู้หญิงที่เป็นคู่หูของตัวเอง ทำให้เธอโมโหมากๆที่ปล่อยให้พวกพระเอกหนีไปได้ ในขณะที่พวกเขาคุยกันอยู่นั้นก็มีชายสวมหน้ากากคนหนึ่งที่แอบดูอยู่และโจมตีใส่พวกเขา แต่ว่าเจ้าพวกหน้าปลาไหลนั้นก็รู้ตัวทันได้หลบมันได้ ตัดมาที่หมิงเย่และพระเอก ซึ่งตัวของหมิงเย่นั้นอาการบาดเจ็บของเธอก็แย่ลงทุกที แต่ทันใดนั่นเองตัวของเธอก็ถูกรักษาจากพลังของพระเอก ตัวของเธอนั้นก็ได้พูดขึ้นว่าตำนานนั้นมันเป็นเรื่องจริง พระเอกได้ถามไปว่าตำนานอะไรของเธอกันน่ะ อธิบายให้ฟังหน่อยสิ เธอก็ได้บอกว่าหากจิตวิญญาณการต่อสู้รวมกันก็จะสามารถเกิดใหม่ได้ แต่พระเอกก็ไม่ค่อยเข้าใจ และเธอก็จับมือของพระเอก และก็มีภาพบางอย่างปรากฏขึ้น ซึ่งนั่นก็คือการเต้นรำลึกลับเมื่อ 1,000 ปีก่อน ถ้าพระเอกและเธอสามารถเต้นรำให้สำเร็จได้ พลังของเธอนั้นก็จะสามารถฟื้นตัวได้ และพวกเขาสองคนก็ได้เต้นรำภายใต้แสงจันทร์อย่างมีความสุข แต่ทันใดนั่นเองพระจันทร์ก็กลายเป็นสีแดง และหมิงเย่นั้น ก็คลุ้มคลั่งและไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เธอได้ทำร้ายพระเอกอีกครั้ง แต่ชายสวมหน้ากากนั้นก็ได้เข้ามาช่วยพระเอกไว้ และหยุดหมิงเย่ไว้แล้วก็ถอดหน้ากากออก และดูเหมือนว่าพระเอกนั้นจะรู้จักเขา ตัดมาที่เสี่ยวหมอนได้หัวหน้าของเธอ ก็จะขอเรียกหัวหน้าของเธอว่าเจ้าหน้าริงนะครับ เธอก็ได้ฟื้นขึ้นมา และก็โดนเจ้าหน้าริงบอกว่าตัวของเธอนั้นถูกหมิงเย่ทำให้สลบไป แต่ว่าตัวของเธอนั้นก็ไม่พอใจที่พวกเขาทำกับหมิงเย่แบบนั้น เพราะว่าพวกเขาจะจับแค่เธอเท่านั้น แต่ว่าพวกเขานั้นโจมตีใส่เธออย่างไม่ยั้ง และเธอก็ได้ถามไปว่าพระเอกล่ะ เจ้าหน้าลิงก็ได้ตอบไปแล้วนะว่าหมิงเย่เอาตัวของเขาไปแล้ว และตัวของเสี่ยวมันก็ได้เกิดเป็นหัวพระเอกขึ้นมา ตัดมาที่พวกพระเอก ซึ่งชายสวมหน้ากากนั่นก็คือพี่อ้วนที่ขายเนื้อย่างนั่นเอง พระเอกก็ได้ถามไปแล้วนะว่าทำไมพี่อ้วนถึงรู้จักวิญญาณการต่อสู้ได้กัน เขาก็ได้บอกไปแล้วนะว่าเขาก็คือทายาทของผู้พิทักษ์วิญญาณเหมือนกัน แต่พระเอกก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกนะว่าทายาทของผู้พิทักษ์วิญญาณนั้นต้องขายเนื้อย่างด้วยเหรอ พี่อ้วนก็ได้บอกไปแล้วนะว่านั่นน่ะแค่หลอกลวงผู้คนเท่านั้น และพระเอกก็ได้ถามไปว่าทำไมหมิงเย่ถึงกลายเป็นแบบนี้ พี่อ้วนก็ได้อธิบายไปแล้วนะว่าพ่อหมิงเย่นั้นโดนขังอยู่ในโลงศพเป็นเวลานาน และหลุดซับพลังงานเชิงลบมากเกินไป จิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอนั้นไม่ธรรมดา และเมื่อพระจันทร์สีแดงปรากฏขึ้น เธอก็จะคลุ้มคลั่งและไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ตัดมาที่เจ้าหน้าปลาไหลและคู่หูของเขา พวกเขานั้นก็โดนเจ้านายของพวกเขานั้นกดเอามากๆเลย ที่พวกเขาปล่อยให้หมิงเย่และพระเอกหนีไปได้ และเขาก็ได้พูดขึ้นว่าเห็นทีฉันต้องใช้อาวุธลับแล้วสินะ เขาก็พาเจ้าหน้าปลาไหลได้คู่หูของเขาไปที่แห่งหนึ่ง ซึ่งนั่นดูเหมือนจะเป็นที่ทำพิธีอะไรบางอย่าง เจ้านายของพวกนั้นก็ได้เริ่มทำพิธีบางอย่าง และเขาก็เดินผ่ากล่องอะไรบางอย่าง ซึ่งนั่นก็คืออาวุธลับที่เขาพูดถึงนั่นเอง และเขาก็ได้พูดว่ามีสัตว์วิญญาณขนาดใหญ่2ตัว ที่สามารถเปลี่ยนท้องฟ้า นั่นก็คือหลิงเกวียน และหลิงหลง พวกมันรวมกันเป็นหนึ่งเดียว คือหลิงเชี่ย และก็เต็มไปด้วยพลังวิญญาณ เขาก็กำลังฝึกมันเพื่อใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ แต่มาที่หมิงเย่เธอนั้นก็ฟื้นขึ้นมา และเธอก็ตกใจเพราะว่าไม่รู้ว่าพี่อ้วนนั่นเป็นใคร แต่เขาก็อธิบายไปว่าเขานั่นคือทายาทของผู้พิทักษ์วิญญาณเหมือนกัน และเลยบอกไปว่าบริษัทฉินเทียน ซึ่งเป็นบริษัทที่เสี่ยวมันทำงานอยู่นั้น เป็นบริษัทโบราณคดี ตัวของหมิงเย่ก็ได้พูดขึ้นว่า บริษัทโบราณน่าจะเกี่ยวข้องกับลัทธิมืด และถูกสร้างขึ้นมาจากหัวใจของนักปราชญ์ฝ่ายโลกวิญญาณ จากโลกฝ่ายวิญญาณ และพยายามปลดปล่อยนักปราชญ์จากพลังของส่วนหาง และต้องการตามล่าผู้สืบทอดของผู้พิทักษ์วิญญาณ และพวกเขานั้นก็ได้หาวิธีเพื่อให้หมิงเย่นั่นกลับมาเป็นปกติ พี่อ้วนก็บอกไว้ว่ามีวิธีอยู่ แต่พวกเขาต้องตามหาสัตว์ในตำนานหลิงเชี่ยจะสามารถฟื้นฟูจิตวิญญาณของหมิงเย่ที่ปั่นป่วนได้ แต่ว่าสัตว์วิญญาณหลิงเชี่ยนั้นหายากมาก แต่ว่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นั้นหายากมากๆเลย ตัดมาที่พวกหน้าปลาไหล ทางด้านเจ้านายของพวกมันก็เลยพูดขึ้นว่าอีกไม่นาน เขาก็จะได้ใช้พลังของหลิงเชี่ยได้อย่างเต็มที่ทางด้านของพี่อ้วนนั้นก็ได้เอาสิ่งทดลองของบริษัทสิงเทียน ให้พระเอกได้หมิงเย่รู้ และได้อธิบายว่าพื้นที่ในบริษัทนั้นมีพลังวิญญาณมากมาย และได้บอกไปว่าในโลกนี้นั้นนอกจากสัตว์เทพแล้ว ไม่มีใครสามารถแบ่งพลังวิญญาณมากมายขนาดนี้ได้ พระเอกก็ได้บอกว่าเขาจะไปที่นั่นเพื่อเอาพลังมาช่วยหมิงเย่และหมิงเย่ก็ได้บอกให้พระเอกระวังกับดักของพวกมันด้วย พระเอกและเจ้าพี่อ้วนนั้นก็ไป2คนโดยที่พวกเขาจะลอบเข้าไปทางท่อระบายน้ำ แต่ไปได้สักพัก พวกเขาก็เจอกับทางตัน ทางด้านของพี่อ้วนก็ได้ใช้พลังของเขาเพื่อทำลายกำแพงนั้น แต่ก็ไม่ได้ผล และพวกเขาสองคนก็ได้ช่วยกันทำลายกำแพงนั้นได้สำเร็จ แต่พอพวกเขาเข้ามาในอุโมงค์นั่นก็มีรูปปั้นโบราณ เจ้าพี่อ้วนก็ตื่นเต้นมากๆเลยแหละนะ ที่เห็นรูปปั้นเก่าแก่แบบนั้น แต่ไม่รู้ว่านี่มันเป็นกับดัก แต่ว่าพระเอกนั้นก็ได้ช่วยพี่อ้วนไว้ทัน ทางด้านของพี่อ้วนก็แปลกใจแหละนะ และพระเอกก็อธิบายไปว่าในอุโมงค์นี้น่ะมีกับดักอยู่มากมายเลย ทางด้านของพี่อ้วนนั้นก็แปลกใจมากๆเลยแหละนะว่าพระเอกรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร พระเอกก็ได้อธิบายไปนะว่าตัวของเขานั้นน่ะเรียนจบมาจากทางด้านโบราณคดีเลยนะ และบอกว่าพระเอกนั้นน่ะคืออัจฉริยะด้านนี้มากๆเลย พระเอกเห็นรูปปั้นอะไรบางอย่าง ซึ่งนั่นดูเหมือนจะเป็นประตูไปยังวังใต้ดิน และพวกเขาก็ได้ช่วยกันเปิดเข้ามาได้สำเร็จ ซึ่งนั่นก็คือที่ที่หัวหน้าของเจ้าหน้าปลาไหลนั้นทำพิธีนั่นเอง พระเอกก็ได้โยนหินอะไรลงไปเพื่อทดสอบกับดัก และมีกับดักจริงๆ พระเอกก็ได้ใช้พลังของเขา พาพี่อ้วนบินไปที่ที่หลิงเชี่ยอยู่ แต่ทันใดนั่นเองรูปปั้นที่อยู่รอบพวกเขานั้นก็กลับมามีชีวิต และเข้าไปทำร้ายตัวของพระเอกและเจ้าพี่อ้วน ตอนที่4-5 ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ ไว้พบกันใหม่นะ